เป็นหนึ่งเล่มที่ผมชื่นชอบมาก ๆ นะครับ ก็คือ The Bitcoin Standard โดย Saifedean Ammous เป็นหนังสือที่ไม่ได้อธิบายแค่ว่า Bitcoin คืออะไรนะครับ แต่ยังเจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ของเงินตรา เพื่อสร้างความเข้าใจว่าทำไม Bitcoin ถึงมีความสำคัญและมีศักยภาพมากพอ ที่จะเป็นระบบการเงินใหม่ของโลก ซึ่งผู้เขียนจะพาเราย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม ที่มนุษย์ใช้สิ่งของต่างๆ เช่นเปลือกหอย หิน หรือเกลือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน จนกระทั่งมาถึงยุคของโลหะมีค่าอย่างทองคำและเงิน ซึ่งมีคุณสมบัติที่สำคัญของเงินคือความสามารถในการขายได้ หรือ sellability ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเด็นย่อยคือ ความสามารถในการแบ่งส่วนได้หรือ divisibility ความสามารถในการเคลื่อนย้ายได้หรือ transportability และความสามารถในการเก็บรักษามูลค่าหรือ store of value และทำให้เรารู้ว่า เงินที่ไม่มั่นคงหรือ unsound money นั้นเป็นอย่างไร หนังสืออธิบายว่า หลังจากที่โลกยุติระบบมาตรฐานทองคำและเปลี่ยนมาใช้เงินกระดาษหรือ fiat money ที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เพิ่มได้ไม่จำกัดทำให้มูลค่าของเงินลดลงเรื่อยๆ ก็คือเงินเฟ้อนั่นนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่กัดกินความมั่งคั่งของผู้คน และทำให้ผู้คนมีพฤติกรรมที่เน้นการบริโภคในปัจจุบันมากกว่าการออมและการลงทุนเพื่ออนาคต Bitcoin ในฐานะเงินที่มั่นคงหรือ sound money ผู้เขียนได้กล่าวว่า Bitcoin มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าเงินในอดีตหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความหายาก และความสามารถในการเก็บรักษามูลค่า ด้วยนโยบายการเงินที่กำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างตายตัว และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำให้บิตคอยน์มีอุปทานจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากเงินกระดาษที่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ไม่จำกัด บิตคอยน์ไม่ได้เป็นเพียงสกุลเงินดิจิทัล แต่เป็นระบบการเงินทางเลือกที่กระจายอำนาจ ไร้การควบคุมจากรัฐบาลหรือสถาบันใดทำให้บุคคลมีอำนาจอธิปไตยเหนือทรัพย์สินของตัวเองมากขึ้น และมีศักยภาพที่จะเป็นมาตรฐานทองคำดิจิทัล หรือเป็นเครือข่ายสำหรับชำระเงินระหว่างสถาบันการเงินขนาดใหญ่ได้ในอนาคต สรุปนะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ชักชวนให้คุณลงทุนในบิตคอยน์แต่เป็นการปูพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ของเงิน เพื่อให้คุณเข้าใจปัญหาของระบบการเงินปัจจุบัน และมองเห็นศักยภาพของบิตคอยน์ในฐานะทางออกที่เป็นระบบการเงินทางเลือกใหม่ ที่มีความมั่นคงและกระจายอำนาจอย่างแท้จริง